สวัสดีครับ ก็แหมใจหายใจคว่ำนะครับ กว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะสามารถเอาชนะ นักบุญเซาท์แฮมป์ตันในบ้านได้ สาม ประตูต่อหนึ่งครับ โอ้ดูแล้วก็เครียดจริงๆครับเกมนี้เนี่ย นักเตะที่ทำผลงานได้ดีที่สุดนะครับ ยกให้เลยนะครับ มีอยู่ สอง คน โอนาน่าครับ ตอนที่ มีการประกาศออกมาว่าโอนาน่าออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนี่แฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คงจะไม่พอใจ คงอยากเห็นทางด้านบายินเดียครับ แต่ว่าโอนาน่านี่ พอจังหวะอย่างเงี้ยกลับมาได้ตลอดนะครับ ถ้าหากโอนาน่าไม่ช่วยเซฟนะ ป่านนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ คาบ้านอีกแน่ๆเลยเกมนี้ครับบ๊วยติดคออีกแน่ๆเลยครับ โอ้เซฟแบบมีจังหวะหนึ่งเซฟสองครั้งติดๆกันเลยเซฟไปได้ยังไงวะเนี่ยนะครับ ในขณะที่อีกคนหนึ่งที่ต้องพูดถึงแน่นอนครับ Man of the Match ในเกมนี้คืออามัดเดียโลครับ นักเตะในตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งขวา ให้เขามีพื้นที่ไม่ได้นะครับถ้าอามัดเดียโลดีคือถ้าหากพอมีพื้นที่เขาสามารถใช้สปีดความเร็ว ใช้ทักษะในการเลี้ยงบอลหลอกล่อดีสามารถที่จะฝ่าวงล้อมคู่แข่งฝั่งตรงกันข้ามเข้าไปยิงได้ครับ ไอการที่ดันเขาขึ้นไปเป็นหน้าแบบ อยู่ใกล้ๆริมเส้นนี่มันพื้นที่มันค่อนข้างจะบีบค่อนข้างจะเหลือน้อยนะครับ ก็เลยทำให้หลายเกมเราจะเห็นว่าอามัดเดียโลดีคือ ประสิทธิภาพอาจจะ drop ลงมานิดหนึ่งครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เขามีพื้นที่เนี่ยโอ้เขาน่ากลัวมากๆครับนี่ถึงบอกแล้วครับว่าไม่แตกต่างกับทางด้านไรอันกิกส์เลย ถึงแม้ว่าจะเล่นคนละฝั่งกับกิกซี่ก็ตามนะครับ เกมนี้จะว่าไปแล้วนักเตะแมนยูนี่ผลงานแย่มากๆครับเรียกว่าแย่ทั้งทีมนะนะครับ ตั้งแต่กองหลังกองกลางหลุดหมดเลยนะกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอย่างทางด้านคอบบี้ไมนูอย่างทางด้านอูกาเต้ดิอูกาเต้ทำเข้าประตูตัวเองด้วยแมนยูเสียประตูจากลูกเตะมุมอีกแล้ว ไม่รู้จะแก้ยังไงไอ้ลูก set piece ลูกเตะมุมนี่เสียประตูตรงนี้บ่อยเหลือเกินครับ กองหลังก็ห่วยเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านเลนี่โยโรนะครับทั้งทางด้านเดลิท รวมถึงทางด้านมัสรุยด้วยนะครับลิซันโดมาร์ติเนสด้วยนะครับคือแหมอยู่ๆทั้งกองหลังทั้งกองกลางครับผลงานแย่มากครับกองหน้าลาสมุสฮอยลุนนี่ก็ซุปเปอร์แห่งความ โอ้ไม่อยากใช้คำนี้เลยครับ คือจริงๆแล้วน่าจะโดนเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่หมดครึ่งแรกด้วยซ้ำไปครับสำหรับทางลาสมุสฮอยลุนครับ ตัวสำรองที่ลงมาแทนฮอยลุนอย่างทางด้านโจชัวเซิร์กซี่เกมนี้กลับทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากๆนะครับช่วยเก็บบอลได้ตัดบอลได้นะครับมีจังหวะผ่านบอลที่สวยหลายต่อหลายครั้งก็ต้องชมทางด้าน รูเบน อโมรินนะครับที่ตัดสินใจครับเปลี่ยนโจชัวเซิร์กซี่นี่ลงมาเล่นครับแต่อีกหนึ่งคนเนี่ยแหมแอนโทนีคือคอบบี้ไมนูนี่สี่สิบห้านาทีแรกว่าแย่แล้วแอนโทนีนี่ห่วยกว่าอีก อะไรเนี่ยจังหวะแบบ โอ้ต้องบอกนะครับว่าเป็นลูกพลาดแห่งฤดูกาลได้เลยนะครับมีแต่คนตั้งคำถามเขาว่าเฮ้ยสไลด์ลูกนั้นพลาดไปได้ยังไงครับมันหน้าปากประตูโล่งๆครับแต่ว่าเขาสไลด์กลับไปให้ผู้รักษาประตูของทางด้านเซาท์แฮมป์ตันเฉยเลย เกมนี้ต้องบอกนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโชคดี ฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันไม่คมเองนะครับถ้าเซาท์แฮมป์ตันพวกเขาคมมากกว่านี้นะครับช่วง สี่สิบห้า นาทีแรก จนถึงประมาณนาทีที่ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า เนี่ยต้องบอกนะครับว่าเซาท์แฮมป์ตันเขาเล่นได้น่ากลัวมากครับครึ่งแรกดิโหเป็นพระเอกเลยแมนยูครึ่งหลังนี่เริ่มจะฟื้นขึ้นมาบ้างแต่ว่าเซาท์แฮมป์ตันก็มีจังหวะโต้กลับงามๆหลายครั้งด้วยนะครับจบสกอร์ไม่ดีเองนะครับถ้าเซาท์แฮมป์ตันนี่คมมากกว่านี้หน่อยนึงแมนยูเรียบร้อยไปแล้วอย่างที่บอกครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อามัดเดียโลแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอามัดเดียโลนี่จะช่วยเซฟแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อีกกี่เกมนะครับถ้าฟอร์มนักเตะแมนยูจังหวะการจบสกอร์ดียังไม่ดีขึ้นมากกว่านี้เนี่ย ปัญหา หนักแน่ครับ รูเบน อมรินก็พูดถึงทางด้านอามัดเดียโลนะครับบอกว่าเป็นนักเตะที่มีคุณภาพมีความสามารถครับแสดงเห็นแล้วนะครับว่าเป็นยังไงครับอย่างไรก็ตามเขาบอกนะครับว่าจากนี้ไปคืออามัดเดียโลดีก็จะต้องโฟกัสในเกมถัดไปนะครับไอ้ที่ผ่านมาแล้วจบนะครับตอนนี้พักผ่อนนะนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ต้องคิดถึงเกมถัดไปครับ พยายามรักษาฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมเอาไว้ให้ได้ยอมรับครับว่าอามัดเดียโลนี่ตอนนี้คือเป็นนักเตะสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นนักเตะที่แมนยูนี่จะขาดไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ใช้เวลาแค่ไม่ถึง สิบห้า นาทีดีเนี่ยยิง สาม ลูกแฮตทริกนะครับนาทีที่ แปดสิบสอง นาทีที่ เก้าสิบ แล้วก็ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบ บวกสี่ ต้องบอกนะครับว่าเป็นความขยันของทางด้านอามัดเดียโลล้วนๆเลยครับทั้งสามประตูนี่คือ เรียกว่า แทบจะชงเองกินเองแหละสำหรับทางด้านอามัดเดียโลครับ เกมถัดไปของแมนยูนะครับพบกับไบรตันเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดเหมือนเดิมนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกก็เตะสามทุ่มครับตามเวลาบ้านเราตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ สิบสอง แล้วนะครับ เกมนี้นี่ทางด้านการ์นาโชก็ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับผลงานก็ถือว่าอ่ะปานกลางครับวูบวาบครับความเร็วของเขาแต่ก็เหมือนเดิมนะครับจังหวะสุดท้ายนี่ยังไม่เฉียบขาดพอนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจ่ายบอลหรือว่าจังหวะการจบสกอร์ครับ ก็ยังคงมีข่าวข่าวนะครับเชื่อมโยงกับนาโปลีอย่างหนักเลยนะครับโอ้ก็เล่นกันทุกวันเลยนะครับนี่ก็ล่าสุดเป็นฝั่งของทางด้านเดอะมิเรอร์ครับออกมาระบุครับว่าหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ปฏิเสธข้อเสนอครั้งแรกที่นาโปลียื่นในการขอซื้อตัวการ์นาโชที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ แต่แมนยูนี่ก็พร้อมนะครับที่จะขายทางด้านการ์นาโชถ้าหากนาโปลีนี่ยอมจ่ายครับด้วยราคาที่ หกสิบ ล้านปอนด์ นาโปลีนี่ก็ต้องการอยากจะได้ตัวทางด้านการ์นาโชนะครับพวกเขานี่ตัดสินใจแล้วว่าจะเอาทางด้านการ์นาโชครับตอนนี้อยู่ในเรื่องของการต่อรองครับแต่มิโลบอกนะครับว่าถึงแม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะปฏิเสธข้อเสนอครั้งแรกมูลค่า สี่สิบ ล้านปอนด์ที่นาโปลียื่นให้แต่แมนยูก็ยังพร้อมครับที่จะขายทางด้านการ์นาโชออกจากทีมไปถ้าหากได้ราคาค่าตัวอยู่ที่ หกสิบ ล้านปอนด์แหมถึงแม้ว่าช่วงหลังนี่จะเริ่มกลับมามีอนาคตก็ตามนะครับ ฝั่งของการ์นาโชนี่ก็ดูเหมือนว่าอยากจะย้ายไปเล่นให้กับนาโปลีด้วยทำไมถึงเป็นเช่นนั้นอย่าลืมนะครับว่าการ์นาโชอาร์เจนตินาครับแล้วตำนานของนาโปลีก็คือใครครับดิเอโกมาราโดน่าครับแหมเขาก็ต้องการที่อยากจะย้ายไปเล่นที่นาโปลีครับตรงนี้มันก็มีส่วนสำคัญด้วยเช่นเดียวกันครับ ถึงแม้ว่าผลงานของการ์นาโชจะเริ่มดีขึ้นนะครับแต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าถ้าหากได้ราคาตรงหกสิบล้านปอนด์นี่แมนยูก็สามารถที่จะกระโดดเข้าสู่ตลาดการซื้อขายแล้วก็สามารถที่จะไปดึงนักเตะที่ทางด้านดูเบนอามารินต้องการเนี่ยเข้าสู่ทีมได้ครับแม่จริงๆก็น่าจะสลับกับทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนไปเลยนะนี่มันจะได้จบๆครับเพราะว่าถ้าหกสิบล้านปอนด์นี่แหมราคาก็พอๆกันกับทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนแล้วนะ แต่เดี๋ยวขอ step แรกให้จบก่อนแล้วกันนะครับว่าทางฝั่งของนาโปลีนี่จะกล้า up ข้อเสนอตามที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยต้องการหรือเปล่าครับ โอเล่กุนนาโซชานะครับอดีตผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็อดีตศูนย์หน้าของแมนยู กำลังจะได้กลับมาคุมทีมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับโหหลังจากที่ห่างเหินไปนานแสนนานครับ โดยเขากำลังจะได้คุมทีมเบซิกตัสครับ โดยทีมดังจากตุรกีนี่ไม่มีผู้จัดการทีมนะครับตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วหลังจากที่พวกเขาปลดเชวานี่แวนบรองเฮิร์สออกจากทีมไปครับ โอเล่กุนนาโซชาวัยห้าสิบเอ็ดปีนี่ยังไม่ได้คุมทีมไหนเลยนะครับนับตั้งแต่ที่ออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จบอันดับที่สองนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกแล้วก็เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกยูโรปาลีกครับตอนที่คุมแมนยู ตามรายงานข่าวจากทางด้านฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับบอกว่าการเจรจาระหว่างโอเร่กุนนาโซชาและก็ทางด้านเบซิกตัสเนี่ยตอนนี้เข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ โดยโอเล่กุนนาโซชานี่จะมีการเซ็นสัญญาหนึ่งปีครึ่ง แม่ก็ จะได้ไปเจอกับทางด้านโคเซ่มูรินโญ่ไปเผชิญหน้ากันซะหน่อยสินะครับ ไปวัดฝีมือกับอดีตกุนซือแมนยูครับ โดยทางด้านโอเล่กุนนาโซชานี่ก่อนหน้านั้นก็เคยมีข่าวเชื่อมโยงนะครับว่าจะได้มาคุมทางด้านเลสเตอร์ซิตี้รวมถึงเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยครับอยู่กับแมนยูมาในตอนสมัยเป็นนักเตะนะครับเก้าฤดูกาลครับพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกถึงหกสมัย ทีมนำในลีกของตุรกีนี่ก็เป็นทางด้านกาลาตาซารายนะครับแล้วก็มีทางด้านเฟเนบาเช่ของโคเซ่มูรินโญ่เนี่ยตามไล่จี้อยู่ครับ แล้วกลับพบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ